เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะฮะเราก็ยังอยู่ในเกม Cabal Mobile กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมอัปเดตกันนะครับซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตรอบนี้มีแต่กิจกรรมแจ่มๆเข้ามาเพียบเลยท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมว่าเรามาดูในส่วนของ Facebook ID ที่เพื่อนๆหลายคนนะครับรวมถึงตัวผมเองเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าเกมได้มาหลายวันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมนะครับเขาได้มีการอัปเดตโพสต์ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะอันนี้คือ Facebook Official ของทางตัวเกมเลยนะเพิ่งอัปเดตไปเมื่อ 19 นาทีที่ผ่านมานะครับหรือก็คือช่วง 6 โมงครึ่งนะครับเมื่อเย็นนี้เนี่ยแหละโดยเนื้อหาหลักๆนะครับของโพสต์นี้เนี่ยก็คือเรื่องของการอนุญาตนะครับให้เราเนี่ยแจ้งเรื่องย้าย ID ได้แล้วนะครับจากตอนแรกใครที่ผูก ID ไว้กับ Facebook นะแล้วเข้าเกมไม่ได้เนี่ยตอนนี้สามารถแจ้งย้ายไปผูกกับ Google ได้เลยนะครับย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับใครที่ผูก ID ไว้กับ Facebook แล้วตอนนี้เข้าเกมไม่ได้เนี่ยตอนนี้สามารถแจ้งเรื่องย้าย ID นั้นนะไปผูกไว้กับ Google ID ได้แล้วนะครับซึ่งท่านผู้ชมนะครับสามารถที่จะเข้ามาที่โพสต์นี้เนี่ยแหละแล้วก็กดลิงก์นะครับนี่ที่อยู่ตรงนี้เลยซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาหน้าลิงก์นะครับของไอ้เจ้าเพจตัวนี้แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับโดยขั้นตอนแล้วก็วิธีการย้าย ID เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรสักเท่าไหร่นะครับเขาเขียนอธิบายมาค่อนข้างละเอียดด้วยรวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งอันที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะค่อนข้างกังวลพอสมควรเลยนะครับก็คือเวลาเราย้าย ID ไปแล้วเนี่ยตัวละครแล้วก็ของต่างๆที่อยู่ใน ID ของเราเนี่ยมันจะตามมาครบเลยหรือเปล่านะฮะซึ่งทางทีมงานเนี่ยเขาก็ได้บอกเอาไว้นะครับว่าข้อมูลจาก ID เก่าทุกอย่างเนี่ยจะตามมาทั้งหมดแบบครบถ้วนเลยนะครับแต่ทีนี้มาถึงคนที่ไม่อยากจะย้ายกันบ้างนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะอยากจะรอนะฮะไม่อยากจะย้าย ID ไปผูกกับ Google กลัวจะติดปัญหาต่างๆนานาอีกนะครับทางทีมงานเนี่ยเขาก็มีเขียนไว้ที่โพสต์ด้านล่างด้วยนะครับเขาบอกว่าสำหรับคนที่ยังไม่มีความประสงค์จะทำการโยกย้าย ID นะฮะก็ยังสามารถที่จะติดตามรอการอัปเดตแก้ไขได้นะครับหรือก็คือ ID Facebook ของท่านที่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้เนี่ยอนาคตยังไงมันก็ต้องเข้าได้อยู่แล้วแต่อาจจะต้องรอนานสักหน่อยแค่นั้นเองนะครับอ่ะเอาเป็นว่าสรุปเลยก็แล้วกันนะครับก็คือเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้นะฮะเราสามารถย้าย ID จาก Facebook ไป Google ID ได้แล้วนะครับและขั้นตอนเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายด้วยจากที่อ่านมานะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเท่าไหร่เลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่านะครับสำหรับอัปเดตล่าสุดเรื่อง Facebook ID เข้าเกมไม่ได้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้เนี่ยแหละท่านผู้ชมแล้วก็เจ้าลิงก์ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับทีนี้ผมว่าเราเข้าไปดูในส่วนของกิจกรรมอัปเดตกันต่อเลยดีกว่านะครับโดยกิจกรรมแรกที่เราจะมาดูกันเนี่ยก็คือเจ้า Valentine Box ตัวนี้เลยนะครับซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายท่านผู้ชมเพียงแค่เราเข้าไปในเกมนะครับสะสมตัวอักษรคำว่าวาเลนไทน์แล้วก็บวกเงินอีก 1.5M เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปแลกกล่องสุ่มที่ NPC ได้เลยแล้วบอกท่านผู้ชมเลยนะฮะว่าเจ้ากล่องสุ่มตัวนี้เนี่ยมีแต่ของแจ่มๆเต็มไปหมดเลยนะครับโดยรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เซิร์ฟเปิดเลยนะครับซึ่งก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยแหละไปสิ้นสุดเนี่ยวันที่1มีนาคมหรือว่าวันที่1เดือนหน้านั่นเองท่านผู้ชมบอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยได้เล่นกันยาวๆเลยนะฮะและวิธีการหาตัวอักษรต่างๆเนี่ยก็คือการลง dungeon ภายในเกมนั่นเองท่านผู้ชมอย่างเช่นนะครับตัว V ตัว E แล้วก็ตัว N เนี่ยสามารถหา drop ได้ตั้งแต่ดัน 8 85 95 105 110 นะครับดันเข็มทิศก็มี หรือแม้แต่ดันบอลส้ม 135 เนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะครับต่อมาตัว A กับตัว L เนี่ยก็จะไป drop ที่ดันธาตุทั้ง 4 ธาตุแล้วนะครับรวมไปถึงดันงูเนี่ยก็มี drop ด้วย แต่จะ drop เฉพาะระดับ hard เท่านั้นนะผู้ชม ย้ำอีกทีนะฮะว่าตัว A กับตัว L เนี่ยจะ drop แค่ดันธาตุกับดันงูระดับ hard เท่านั้นนะครับและในส่วนของตัว T กับตัว I นะครับ2ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะไป drop ที่ดันกุญแจแล้วนะครับตั้งแต่ดันกุญแจเลเวล2เลเวล3แล้วก็เลเวล4นะครับอ่ะเอาเป็นว่านะฮะก็คือตัวอักษรในรอบนี้เนี่ยสามารถหาได้จากใน dungeon เท่านั้นนะผู้ชม และเมื่อได้ครบแล้วนะครับก็บวกเงินอีก 1.5M สามารถเอาไปแลกกล่องสุ่มได้ที่ NPC ตัวยูนะครับนี่เจ้าตัวนี้อยู่ที่เมืองบอดี้ไอนะส่วนของที่อยู่ในกล่องเนี่ยเขาก็มีบอกด้วยนะครับไม่โอ้โหมีทั้ง costume ถาวรนะครับ costume 7 วันเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกัน รวมไปถึงนอกจาก costume แล้วนะครับเขายังมีเจ้าผนึก DY นะครับที่เป็นบวก 7 มาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเจ้าผนึก DY ตัวนี้จะมีแค่ส่วนของชุดเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อถุงมือรองเท้าหรือว่าหัวนะครับแต่ว่าส่วนของอาวุธกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาไม่มีมาให้นะครับและที่สำคัญเนี่ยมันยังเป็นแค่ระดับ high เท่านั้นนะผู้ชม รวมไปถึงนะครับใบออฟก็มีด้วยนี่ใบออฟระดับ high นะครับทั้งใบแอมใบ cri rate max cri rate เนี่ยมีหมดเลยนะผู้ชม และนอกจากนี้นะครับก็จะเป็นพวกหิน Perfect Core แล้วนะครับทั้งแบบตัวเลขและแบบไม่ตัวเลขด้วย รวมไปถึงหิน Extreme Core นะครับก็มีด้วยโอ้โหแต่บอกเลยว่ามันเป็นระดับน้อยจังวะ Perfect Core เนี่ยก็ตั้งแต่บวก 7 ไปจนถึงบวก 9 เองนะครับรวมไปถึง Extreme Core เนี่ยก็มีแค่เลเวล4ถึงเลเวล7เองนะผู้ชม และส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยานะฮะแล้วก็เป็นอันนี้น้ำยา EXP ของปีกนะครับอ่ะเอาเป็นว่าของดีๆเนี่ยก็น่าจะเป็นพวก costume ถาวรนะครับแล้วก็พวก DY บวก7รวมไปถึงใบออฟเมอร์ไซเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นของดีสุดในกล่องนี้แล้วนะครับทีนี้ต่อมากิจกรรมที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเติมเงินเพื่อรับสิทธิ์ในการสุ่มกล่องแล้วนะครับแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะกิจกรรมตัวนี้มันก็มีสิทธิ์ฟรีในแต่ละวันด้วยนะโดยเขาบอกเอาไว้นะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยผู้เล่นจะได้รับสิทธิ์ฟรีวันละ3สิทธิ์เลยนะครับแต่ว่าต้องมีตัวละครเลเวล170 ขึ้นไปนะครับรวมไปถึงเจ้าสิทธิ์ฟรีที่ว่าเนี่ยเขาจะให้เราเล่นได้แค่2วันหรือว่า6สิทธิ์เท่านั้นนะผู้ชม ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะใช้สิทธิ์ฟรีวันละ3สิทธิ์แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดช่วงกิจกรรมเลยเนี่ยเราก็จำเป็นต้องเติมเงินเข้าไปใน ID นั้นนะครับขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่50 บาทนั่นเองนะครับทีนี้มาดูในส่วนสิทธิ์การเติมเงินกันบ้างดีกว่านะครับโดยเขาบอกว่าทุกการเติมเงินผ่านหน้าเว็บไซต์ 20 บาทเนี่ยเราจะได้รับสิทธิ์ในการสุ่ม 1 สิทธิ์เลยนะครับย้ำอีกทีนะฮะว่าการเติมเงินเพื่อที่จะได้รับสิทธิ์ในการสุ่มเนี่ยเราต้องเติมผ่านหน้าเว็บไซต์เท่านั้นนะครับโดยเจ้ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 นะครับก็คือเมื่อวานที่เซิร์ฟเปิดนั่นแหละไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะวันที่ 28 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูของที่อยู่ในกล่องสุ่มกันบ้างดีกว่านะครับ โดยเริ่มจากกล่องสีแดงก่อนเลยท่านผู้ชม ชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นใบออฟนะครับ มีทั้งของชุดด้วย แล้วก็ของอาวุธด้วย แล้วก็ของเมอร์ไซค์เนี่ยเขาไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ ส่วนใบออฟที่เราจะได้จากกล่องนี้เนี่ยก็จะเป็นระดับ high end ทั้งหมดเลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีตัว DY มาด้วยท่านผู้ชม นี่โอ้โหเดี๋ยวนะเขามี DY ที่เป็นขั้น high นะครับบวก 7 แล้วก็เป็น DY ของ High 1บวก 10 มาด้วยโอ้โหมีครบทุกชิ้นเลยนะครับส่วนอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Perfect Core นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นแดงแล้วก็มีหินเจาะขั้นแดงด้วยรวมไปถึง Perfect Core ที่เป็นตัวเลขนะครับตั้งแต่บวก 9 ไปจนถึงบวก 13 เลยนะครับแล้วก็ยังมีซ่อมทองกระจกทองนะครับแล้วก็พวกกล่องสุ่ม Epic Boot กันแตกสร้อยกันแตกแหวนนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยส่วนของไม่ค่อยดีนะครับหรือก็คือพวกยาเนี่ยบอกเลยว่ากล่องนี้มียาน้อยมากท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับว่ากล่องสีแดงเนี่ยเราว่าของมันดีแล้วนะแต่พอมาดูกล่องสีน้ำเงินเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ากล่องสีแดงของสู้ไม่ได้เลยนะครับเริ่มต้นนะฮะของที่อยู่ในกล่องสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นใบออฟเหมือนกันเลยแต่ว่าคราวนี้เนี่ยจะมีทั้งอาวุธด้วยชุดด้วยแล้วก็มอเตอร์ไซค์ด้วยมาครบเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยใบออฟทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้จะเป็นขั้น ultimate ทั้งหมดเลยด้วยนะฮะยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะผู้ชมไม่โอ้โหเขายังมีหิน EX มาให้เราด้วยนะครับก็คือเป็น EX 2แล้วก็ EX 3โอ้โห และนอกจาก EX 2กับ 3 แล้วนะครับก็ยังมีกัก Master มีกันแตก Chaos กันแตก DY นะครับมีหินเจาะขาวหินเจาะ Ultimate Perfect Core ขาว Perfect Core Ultimate แล้วก็ยังมีหิน Extreme ด้วยนะครับตั้งแต่เลเวล 10 ไปจนถึงเลเวล 12 เลยท่านผู้ชมโอ้โหกล่องสีน้ำเงินบอกเลยว่าโคตรจะดีเลยนะครับอ่ะเอาเป็นว่านี่ก็เป็นกิจกรรมเติมเงินเพื่อรับสิทธิ์ในการสุ่มกันละกันนะฮะทีนี้ต่อมากิจกรรมที่3นะครับเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของอัปเดตรอบนี้เลยนะครับนั่นก็คือกิจกรรมตีบวกนั่นเองนะผู้ชมโอ้โหบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยผมรอมานานแสนนานแล้วนะครับในที่สุดมันก็มาและที่สำคัญเลยเนี่ยโอ้โหมาตอนที่ ID ผมเข้าเกมไม่ได้ซะด้วยเซอร์ไพรส์กว่านี้ไม่น่ามีอีกแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่าพวกหินบวกที่เราดองกันไว้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ใช้กันหรือเปล่านะเพราะว่า ID ยังเข้าเกมไม่ได้เลยนะผู้ชมทีนี้เรามาดูรายละเอียดกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้ากิจกรรมตีบวกเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเมื่อวานนี้นะครับไปจนถึงวันที่2มีนาโอ้โหเรียกได้ว่าครึ่งเดือนเลยนะผู้ชมโดยกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือการเพิ่มโอกาสในการตีบวกติดนะครับหรือก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถตีอุปกรณ์ติดได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งเขาจะเพิ่มโอกาสตั้งแต่อุปกรณ์บวก0ไปจนถึงบวก14เลยนะครับและส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการลดจำนวนหินที่ใช้ในการตีบวกลงนะฮะแต่ว่าโอกาสในการตีบวกติดเนี่ยมันจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเหมือนส่วนแรกแล้วนะครับโดยส่วนที่2เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่อุปกรณ์บวก16ขึ้นไปจนถึงบวก20เลยนะครับและสำหรับกิจกรรมต่อมาเนี่ยก็จะเป็นกล่องสุ่มอุปกรณ์ระดับ Master Palladium แล้วนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามาครบทั้งชุดแล้วก็อาวุธเลยนะฮะและสุดท้ายนะครับก็คือ costume ที่เขาเพิ่มมาใหม่ใน item shop นะครับไม่ว่าจะเป็น costume มาใหม่หรือว่าพวกชุดเก่าที่เอามาลดราคาในช่วงวาเลนไทน์เนี่ยก็มีมาให้เราเลือกซื้อกันด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือกิจกรรมอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ